ประวัติก่อนหน้าที่พระมหาเจดีย์ชัยมงคลจะถูกจัดตั้งขึ้นเป็นวัดเจดีย์ชัยมงคลนั้น พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ได้ถูกสร้างขึ้นมาในพื้นที่บริเวณที่ใกล้กับวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วนาราม หรือผาน้ำย้อย ที่มาของชื่อนี้คือจะมีน้ำย้อยลงจากหน้าผาตลอดปีไม่มีหยุดในสมัยเด็กๆ ตั้งแต่ยังไม่มีพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ผมยังเคยไปอุ้มพระที่ใต้ผานี้อยู่เลย ซึ่งเป็นพุทธอุทยานอีสาน ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านโคกกลาง ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด จึงกลายเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเป็นวัดที่ประดิษฐานพระมหาเจดีย์ชัยมงคลมาเป็นเวลายาวนาน จนกระทั่งได้ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นวัดเจดีย์ชัยมงคล แต่หลายคนก็ยังคงเรียกพระมหาเจดีย์ชัยมงคล พระมหาเจดีย์ชัยมงคล เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ มีความงดงามตระการตามากที่สุดองค์หนึ่งของประเทศไทย มีลักษณะเป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ที่วิจิตรพิสดาร โดยใช้ศิลปกรรมร่วมสมัยระหว่างภาคกลางและภาคอีสาน เป็นการผสมกันระหว่างพระปฐมเจดีย์และพระธาตุพนม ใช้งบประมาณก่อสร้างถึงปัจจุบันกว่า 3,000 ล้านบาท ดำเนินการสร้างโดยอาจารย์ศรีมหาวิโร ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต นั่นเอง พระมหาเจดีย์ชัยมงคล เป็นพระธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อันเป็นที่เคารพสักการะ และยังถือเป็นศาสนสถานสำคัญที่สะท้อนถึงพลังแห่งศรัทธาที่แรงกล้าของประชาชนในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาและเป็นความภาคภูมิใจของชาวร้อยเอ็ดและชาวอีสานทั้งมวล พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ออกแบบโดยกรมศิลปากร เป็นสีขาวตกแต่งลวดลายตระการตาด้วยสีทองเหลืองอร่าม รายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กทั้ง 8 ที่สร้างในเนื้อที่ 101 ไร่กว้าง 101 เมตร ยาว 101 เมตร ความสูง 101 เมตร รวมยอดทองคำเป็น 109 เมตร ใช้ทองคำหนัก 4,750 บาท หรือประมาณ 60 กิโลกรัม รายละเอียดพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ชั้นที่ 1 เป็นห้องโถงกว้างใหญ่ OR ผนังจารึกนามฐานาธิบดีต่างๆ และจะใช้เป็นห้องประชุมบำเพ็ญบุญต่างๆ ชั้นที่ 2 เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ ผนังติดตั้งรูปพระพุทธประวัติ ลวดลายไทยวิจิตรพิสดารน่าตระการตาเป็นอย่างยิ่งชั้นที่ 3 เป็นที่ประดิษฐานรูปพระนาจารย์ ปราชญ์อีสานในอดีต เป็นรูปเหมือนสลักหินอ่อน และหุ่นรูปเหมือนพระสุปฏิปันโน 101 องค์ชั้นที่ 4 จัดเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงวัดวาอาราม สถานปฏิบัติสมถกรรมฐานที่หลวงปู่ศรีเคยบำเพ็ญธรรมาชั้นที่ 5 บนสุด เป็นบันไดเวียน 119 ชั้น เป็นห้องโถงรูประฆัง แปดเหลี่ยมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ภายในวัดยังมีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญในบริเวณวัดเจดีย์ชัยมงคลอีกดังนี้ 1. กำแพงแห่งศรัทธา ซึ่งหลวงพ่ออินเป็นผู้นำคณะศิษยานุศิษย์ทำการก่อสร้างถวายบูชาคุณหลวงปู่ศรีมหาวีโร ได้เริ่มก่อสร้างวันที่ 8 พฤษภาคม 2540 แล้วเสร็จน้อมถวายในวันที่ 3 พฤษภาคม 2546 ตัวกำแพงสูง 5 เมตร กว้าง 4 เมตร ยาว 3,500 เมตร ชั้นบนเดินชมวิวได้โดยรอบ ชั้นล่างเป็นที่ปฏิบัติธรรม 2 เจดีย์บรมพุทโธ บูโรบูโด จำลอง ซึ่งชาวพุทธจากประเทศอินโดนีเซีย จัดสร้างและส่งทีมงานช่างมาติดตั้งถวายเป็นพุทธบูชา 3. ตำหนักรับรองสมเด็จพระสังฆราช 4. กุฏิรับรองหลวงปู่ศรีมหาวีโร 5. โรงทานขนาดใหญ่ 3 หลัง ความเชื่อและวิธีการบูชาพระมหาเจดีย์ชัยมงคลจะยังเป็นสถานที่ในการประกอบศาสนกิจต่างๆ มีพิพิธภัณฑ์วิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่ศรีและเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของพระเกจิอาจารย์ในอดีตทั้ง 101 องค์ รวมทั้งพระสารีริกธาตุซึ่งอยู่ชั้นบนสุด ให้ประชาชนทุกสารทิศได้มาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลในคราวเดียวกัน การเดินทางไปพระมหาเจดีย์ชัยมงคล 1. รถส่วนตัว จากตัวเมืองร้อยเอ็ดนั้นใช้เส้นทางร้อยเอ็ดโพนทองหนองพอกระยะทาง 80 กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลข 2044 และ 2136 ถึงอำเภอหนองพอกต่อไปยังบ้านท่าสะอาด ตำบลผาน้ำย้อย และขึ้นเขาเขียวไปอีก 5 กิโลเมตร ก็จะถึงวัดเจดีย์ชัยมงคลสถานที่ตั้งของพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เวลาเปิดปิด เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวัน ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สำหรับผู้สูงอายุ มีรถรับส่งฟรีจากทางขึ้น บริเวณลานจอดรถไปยังตัวพระมหาเจดีย์ โดยไม่ต้องเดินเท้า ไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวขึ้นไปจอดด้านบน